พ่อแม่เคยบอกเคยเตือนไหมว่า ลูกต้องมีความหวังอะไร เคยเตือนเคยบอกไหม มีไหม มีบ้างเนาะ มีบ้าง ใช่ โอ้ยบางคนนี่ สังเกตดูโยมเองเนี่ย <coughs> เราไปหวังอะไรนิดๆหน่อยๆ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ มันไม่สำเร็จ ก็ไม่ค่อยจะเดือดร้อนสักเท่าไหร่ แต่ถ้าหวังอะไรมาก ผูกพันมาก นั่นมาก โอ้โห ทุรนทุราย นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม ว่าทุกข์ไหม และร่างกายเราเนี่ย ที่เราใช้อาศัยอยู่เรารักมากไหม เออ <laughs> เอาตรงนี้เลย สามเณร โยม ผู้หญิง ผู้ชาย ร่างกายเรารักมากไหม โอ้มาก เณรบอกว่ามาก เออ การรักตัวเองมาก มัน <coughs> มันถูกหรือมันผิดแค่ไหนอย่างไร ผิด ผิดในแง่ไหน โอ้ คืออย่างนี้โยมนะ ความหมายในพื้นๆทั่วไป การรักตนเอง ก็ต้องดูแลตนเอง เอาใจใส่ต่อตนเอง ไม่ให้มันเกิดปัญหา นี่มันทาง ทางโลกิยธรรมก็ถูก ถูก ถูกใน ในฐานะพื้นๆทั่วไป แต่ธรรมะขั้นสูงก็ยังไม่ชี้ว่า ว่า กายนี้ <coughs> อัตภาพนี้ไม่ใช่ตัวตน เพียงแต่ว่าเป็นที่เราจะต้องพึ่งพาอาศัย พึ่งพาอาศัย เหตุปัจจัยที่ <coughs> จะต้องพึ่งพา เหมือนที่อาตมาเคยพูด <coughs> พูดว่า <coughs> เรี่ยวแรงพละกำลัง เดิมๆของเรามันไม่มีหรอก แต่พอเราบริโภคอาหารน้ำนั่นโน่นนี่เข้าไป มันก็เป็นพลังงานทำให้เรามีเรี่ยวแรง เราก็ทึกทักว่าเรี่ยวแรงของกู หัวของกู นั่นโน่นนี่ของกู แต่หารู้ไหมว่า อันจริงแล้วมัน สัก สำนวนภาษาบาลีสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด มันมีเหตุมีปัจจัยทำให้มีเส้นผมทำให้มีระบบประสาทตาประสาทหูประสาทจมูกนั่นโน่นนี่ แต่ถ้าเราไม่มีสารอาหารเข้าไปนี่ ไอ้เรือนร่างนี่จะไม่ทำงานเลยนะ ถ้ามันรุนแรงไปแล้วจะทำงานไม่ได้เลย จะหมดสภาพเลย นั้นเรามีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะธาตุอาศัยธาตุคืออาหาร อันนี้ธรรมะในแนว ในแนวละเอียด เป็นอย่างนี้โยม ในแนวละเอียดเป็นอย่างนี้ อาตมาก็ ก็เห็นอย่างนี้นะ ก็เล่ามาบอกให้ โยมได้ฟัง ไปคิดดู ถ้าโยม รู้จักจำ ไว้บ้าง จำได้มากดี อาตมาว่ามันเป็นยานะ นี่คือโอสถของพระพุทธเจ้านะ โอสถของพระพุทธเจ้าไม่ต้องซื้อนะ และไม่มีเสื่อมคุณภาพด้วยนะ เออ เป็นนามธรรมนะยาวิเศษไม่ต้องมีตัวตน ไม่ต้องมีใส่ขวดใส่ แคปซูลอะไรหรอกยาของพุทธเจ้าเนี่ย โอ้โห บริสุทธิ์เหลือเกิน ยาแห่งความไม่ประมาท ยาแห่งการระมัดระวัง ในบทภาษาบาลีที่กล่าวว่า อภิรตาโลเกโลกัสมิง เอ่อ ดูนึกไม่ออกแล้ว มันเป็นเรื่องที่ เราทุกๆคนจะต้อง ต้องสนใจแหละ ถ้าเราไม่สนใจเรื่องอย่างนี้ วิถีชีวิตเรามันก็จะ จะมีปัญหาหมด หาเงินก็จะมีปัญหา เก็บเงินก็ยังมีปัญหา ใช้เงินยังมีปัญหา ร่ำรวยเงินยังมีปัญหาอีก แล้วนี่มา นะ มาฟังธรรมด้วยเหรอ ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเข้ามาเนี่ย ตัวผู้ตัวเมียอยู่ ตัวผู้ ตัวผู้ตัวเมียอยู่เนี่ย ตัวผู้ใช่ไหม ผู้ใช่ไหม แต่มาว่าน่าจะเป็นตัวผู้ เออ เอ้ย มันไม่เคยเข้ามาอย่างนี้เนี่ย เออ เห็นไหมวิถีชีวิตของนกเนี่ยมันก็ ก็แบบนกนั่นแหละ ขนขวายหาจิกหากินของมัน เออพูดถึงเรื่องนกพิราบ นึกได้อยู่เรื่อง <laughs> เดินบิณฑบาต ไปเห็น เข้าใจธรรมะมานิดหน่อยจะเล่าให้ฟัง เมื่อเร็วๆนี้ โอ้โหบ้านหลังสูง นกพิราบอยู่อื้อซ่าเลย อยู่เยียอยู่เยียกุกกะกุก มันร้องฮือฮือฮืออะไร เต็มที่เลยอยู่อย่างสบายเลยเพราะมันสูงบ้านมันสูงบ้านมันสวย แต่ไปสังเกตดูบ้านถัดไปบ้านเตี้ยๆไม่มีนกพิราบสักตัวเลย บ้านเตี้ยๆ ต่อมาก็เกิด <coughs> ธรรมะว่า โผล่ออกมาว่า โอ้ คนที่อยู่ในฐานะสูงสูง <coughs> ตำแหน่งสูงสูง ฐานะสูงสูงนี่ โอ้โห คิดเอาเองก็แล้วกัน เอาคิดได้ยังไง คิดแนวไหนอ่ะ นำร่องมาให้แล้ว คิดว่ายังไงโยม บ้านสูงสูงนกพิราบ <coughs> โอ้ยมาอยู่ซะ เจ้าของบ้านไล่ไม่ได้ไล่ไม่ทันไล่ไม่ได้มันสูง แต่บ้านต่ำๆนี่ ไม่มีนกพิราบมาอยู่สักตัวเลย มันหมายถึงยังไงถ้าทางธรรม ฮะ อ๋อไม่ค่อยจะได้ยิน
ค่ะ
ฮะ
ถ้าจะเปรียบถึงว่าต้นไม้สูงใหญ่ยังไง ถ้ามีเถาวัลย์ปีนป่ายขึ้นไป ก็ไปสะท้อนแสงอาทิตย์ของต้นไม้ใหญ่ได้สิคะ
ฟังไม่ค่อยชัดเจน
หมายถึงว่าเวลาหนูทำงานในสวนนะคะมันมีต้นไม้สูงใหญ่อย่างนี้เถาวัลย์นะคะแล้วขึ้นไปปีนป่ายบนต้นไม้สูงใหญ่อะถ้า
<laughs> ได้ยิน
มากๆจริงๆเนี่ยก็ทำให้ต้นไม้สูงใหญ่อะไม่สูงค่ะซึ่งแสงอาทิตย์ได้ค่ะร่มเงาร่มเงามันบังจริงแต่ทีนี้ว่าการดูดน้ำหรืออะไรเขาก็จะแทรกซึมอยู่ในนั้นก็ทำต้นไม้ที่หนูเห็นในสวนของหลวงพ่อ
อ๋อ อ๋อ ก็เหมือนกาฝากว่างั้นน่ะกาฝากมันดูดน้ำ หล่อเลี้ยงกิ่งหล่อเลี้ยงนั่นก็ทำให้พุ่มไม้กิ่งนะมันก็อาจแห้งตายไปเพราะว่า กาฝากมันดูดดึงเอา น้ำ เพราะฉะนั้นโยมพูดไปแนวแนวโน้นเนาะ คือมันเป็นอย่างนี้โยม ถ้าจะอุปมาให้เป็นบุคลาธิฐาน ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสูงมากบรรดาราชการบรรดาผู้บริหารบ้านเมืองในประเทศไทยแลนด์ นายก นายก รัฐมนตรีไม่ว่าสมัยนี้สมัยไหน จะเจอ <laughs> เรื่องราว นั่นโน่นปัญหานั่น ต้องแก้อย่างโน้น ต้องปรับอย่างนั้น ยกเลิกอย่างโน้น เพิ่มอย่างนั้น ตัดถอนอย่างนี้ นั่นโน้นนั่นน่ะ นั่น นี่เห็นไหม ว่านายกนี่วันวันรับกี่เรื่องโยมนับหมดไหม พอจะพนักกันได้ไหม ว่านายกวันวันรับกี่เรื่องเข้ามา แต่ดูสิ ถ้ามองในแง่ทางทางโลกว่าโอ้ยตำแหน่งดี ตำแหน่งเจริญรุ่งเรืองสูงสุด เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ถ้ามองในแง่ทางธรรม มันมีแต่เรื่องรกสมอง รกหัว รกปัญหา รกเชื้อโรค ใช้คำว่าเชื้อโรคก็ได้นะ เรื่องมันมากระทบใจเดือดร้อนใจ วุ่นวายใจ กังวลใจ หวาดระแวง นี่คือโรคทั้งนั้นนะโยม โรคทั้งนั้น ความทุกข์ทั้งนั้น แต่เห็นไหม ว่าหลายๆคนอยากเป็นนายก <laughs> เนนโตไปอยากเป็นนายกไหม เออ ยกกระสอบก็ได้เนาะ <laughs> ยกถังน้ำ เนี่ย คน ไม่รู้ว่ามัน คิดยังไงอ่ะ อยากเป็นซะเหลือเกิน กระสันเหลือเกินอ่ะ อยากมีบ้านสวยบ้าน สูงซะเหลือเกิน แต่โอ้โห นกมาอยู่ซะเต็มเลย อยากได้ยศตำแหน่งสูงๆเหลือเกินดีเหลือเกิน แต่โอ้โห ปัญหานี่ นับหมดไหมปัญหา ยิ่งยุคนี้ จะอยู่หรือจะหลุด <laughs> จะไปหรือจะอยู่ ดูฮะ ดูฮะ ตายตาย เอ้โยม โยมเข้าใจนะ เข้าใจนะ ว่านั้นตำแหน่งสูงอย่างเช่น แม้แต่หลวงพ่อพยอม ตำแหน่งท่านบริหารวัดสวนแก้ว ดูสิ ดูสิ ว่าวันท่านรับกี่เรื่อง ที่จะต้องแก้ปัญหานับหมดไหมอ่ะ นี่ถ้าถ้ามองในแง่ทางธรรมนะ แต่ถ้ามองในแง่ดีทางสงเคราะห์ ถูก มันไม่ผิดหรอก ถูก นายกรัฐมนตรีเป็นห่วงแผ่นดิน เป็นห่วงบ้านเมืองถูก แต่ถ้ามองทางธรรมแล้ว นั่นแหละ นั่นแหละ อย่างที่พูดอะ และคนที่อยากร่ำรวยมากๆเนี่ย ก็นัยยะเดียวกันนะโยม อ้าว คนที่ร่ำรวยมากๆ นัยยะเดียวกันนะ แต่มาพูดอย่างนี้ไม่รู้ผิดหรือถูก มันมีเหรอร่ำรวยมากแล้ว โอ้โห ไม่มีเรื่องหนักอกหนักใจอะไรเลย ไม่มีเรื่องระแวงอะไรเลย ไม่มีกังวลอะไรเลย ไม่มีภาระ มันเป็นไปได้เหรอ มีเหรอ อาตมาว่า ก็น่าคิดนะ จะ จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไปคิดดูเองก็แล้วกัน แต่มาพูดด้วย ด้วยความปรารถนาดีว่า สิ่งที่ควรจะมีดีที่สุด น่าจะเป็นที่หนึ่งที่สองที่สาม ทำยังไงให้กายเราเนี่ยมันไม่มีปัญหาจิตเราอารมณ์เรา ความรู้สึกของเรามันไม่มีปัญหา ไอ้ตรงนี้ มันควรจะมีให้มากๆกว่าเงินทองกว่ายศกว่าตำแหน่งกว่านั่นโน่นนี่ เพราะเราพึ่งทุกขณะลมหายใจ กายนี้จิตนี้อารมณ์นี้ต้องพึ่งทุกขณะลมหายใจ มันสำคัญกว่าไม่ใช่หรือ ส่วนนอกนั้นมันเป็นที่สี่ที่ห้าที่หก อ้าว ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วใช่ไหมโยม
สิบนาทีเจ้าค่ะ
ฮะ
สิบนาที
ฮะ สิบนาที แหม อาตมาพูดอย่างนี้มีใครแย้งบ้างไหมที่อาตมาบอกว่า คนมียศตำแหน่งสูงนี่ มีเชื้อโรคมาก มีปัญหาทางจิตทางอารมณ์อะไรมาก มีอะไรที่จะต้อง หรือที่พูดว่าร่ำรวยมาก มันก็มีปัญหามากเหมือนกัน อาตมาพูดอย่างนี้ใคร ใครรู้สึกยังไงบ้างที่ว่ารวยมากมีปัญหามาก ด้วยเหมือนกัน ใครเห็นอย่างอื่นบ้าง เออ แล้วเนน โตไปแล้วทำงานแล้วอยากร่ำรวยมากๆไหม อยากร่ำรวยมากๆไหม อะไรนะ พอดีพอดี เออ เนนยังเข้าใจเนาะ อยากพอดีพอดีว่างั้น พอดีเรื่องเงินเรื่องทองเนาะ พอได้กินพอได้ใช้เนาะ เออ อย่างนี้ก็ดีสิ นั่นก็คือสันตุฏฐีปรมังธนัง ความสันโดษความรู้จักเพียงพอเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง แต่คนที่ไม่รู้จักพอจะมีสักเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่พอ คือจนนะโยม ทางภาษาธรรมคนรวยมากแต่ไม่พอเนี่ย ก็คือจนนะ แต่คนที่ หากินพอได้กินได้ใช้พอพอใจในตนเอง เพียงพอในฐานะตนเอง ว่าเรามีความสามารถแค่นี้เราก็ได้กินได้ใช้ เราไม่เป็นหนี้ก็ดีแล้ว นี่คือคนร่ำรวย แต่คนที่ร่ำรวยหลายหลายล้าน แต่ทะยานอยากจะแข่งกับคนโน้นคนนี้ นี่คือจนนะ จน ภาวะจิตที่มันมันมันทะยานไม่หยุด เออ ตรงนี้รู้สึกยังไม่พูดนะมั้ง โยมนะ จะมาทำมืออย่างนี้นะ สมมุติว่าโยมเดินขึ้นทางชัน เดินขึ้น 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 โอ้ชันมาก ต้องใช้กำลังใช้แรงมากไหม มากเลย ล้าเลย เหนื่อยเลย หอบเลย เพราะมันชันมาก แต่อีกคนหนึ่ง เขาเดินลงต่ำ เดินก้าวไปลงต่ำ สบายกว่าไหม เออ ไม่ต้องใช้แรงมาก เดินลงต่ำสบาย ก้าวสบาย ไม่เหนื่อย ไม่ต้องใช้แรงมาก อันนี้เป็นข้อคิดว่า ใครที่มุ่งอยากรวย นั่นแหละ คุณกำลังย่างก้าวเนินสูง เนินสูง เนินสูง คุณจะต้องออกแรงมาก เหนื่อยมาก หนักมาก ต้องสู้ ต้องทนมาก มาก มาก ผู้ที่ทะยานอยากร่ำรวย แต่ผู้ที่อยากอยู่อย่างเพียงพออยากอยู่แบบพอได้กินพอได้ใช้ไม่เป็นหนี้เขา ดูแลร่างกายให้ดีจิตให้ดีอารมณ์ให้ดีนั่นโน่นนี่ให้มันอยู่ในฐานะแห่ง แห่งสัมมาทิฏฐิ เหมือนเขาเดินลงต่ำ สบาย เพราะดังที่พูดว่า เขารวยมากปากเขาก็เท่าเดิมกระเพาะเขาก็เท่าเดิม รวยมาก ปากเขาไม่ได้พิเศษกว่าเรา กระเพาะเขาไม่ได้พิเศษกว่าเราแขนขา เรือนร่างไม่ได้พิเศษกว่าเราเลย แต่ด้วย เกียรติความเป็นหน้าเป็นตา มันก็เลยทำให้คนทะยานยอมยอม จะก้าวเท้าเหนื่อยสักขนาดไหนหนักอย่างไรออกแรง ทนสู้ทะยานไป เนินสูงเนินสูงเนินสูง นี่นี่คือคือ การเปรียบเทียบให้เห็นนะ โยมผ่านวัยมาแล้วโยมขึ้นเนินอย่างต่ำหรือเคยเนินอย่างสูงอะ ฮะ ขึ้นเนินสูงหรือเนินเนินต่ำ <laughs> ถ้าไปคิดดูเนี่ยพูดนี้มัน ใช้คำว่าปรัชญาก็ได้เนาะ เห็นจริง สิ่งแท้เลยเห็นจริงสิ่งแท้ ว่าเนี่ยกระแสค่านิยมสังคมนี่มัน มันฝังจิตฝังใจให้คนอยากรวยอยากรวยไปไหนหาความสุข ไม่รู้เลยความสุขนะมันมันมันเรื่องหลอก ความสุขทุกเรื่องทุกรายการมันเป็นเรื่องมายาหลอกเท่านั้น แต่คนไม่รู้ อันนี้เคยพูดไปแล้วเนาะ เวลาก็พอดีแล้ว เอาสรุปว่าอาตมาพูดถึง สงกรานต์เนี่ยคนก็มักจะพูดว่า ชาวราศีอยู่ที่นั่นที่นี่อย่างที่รู้ๆกันอาตมาไม่พูดหรอกแต่อาตมาถอดรหัสบอกว่า คำว่าชาวเนี่ยคือการริเริ่ม ริเริ่มเราจะริเริ่มอะไรเหมือนสิทธัตถะราชกุมารท่านริเริ่มเห็นโทษภัยของการเกิดแก่เจ็บตาย นี่คือยกเป็นบุคลาธิฐาน ริเริ่มที่จะออกจากพระราชวังออกจากบ้านจากเรือน เพราะว่า อยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว นั่นท่านริเริ่มนะ เช้าก็คือริเริ่มนะโยม ความหมายว่าเช้าก็คือริเริ่ม และ <coughs> ประการที่สอง ก็คือว่า เที่ยงราศีอยู่ ที่ไหน อาตมาก็พูดอย่าง <coughs> ธรรมาธิษฐานหรืออย่างถอดรหัสบอกว่า ได้ยกตัวอย่างว่า พระโพธิสัตว์หรือสิทธัตถะราชกุมารท่านเที่ยงตรง ต่อตนเอง ต่อการที่จะบำเพ็ญทุกกิริยา ยอมทุกข์ยากลำบากเอาชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อเที่ยงตรงต่อการบำเพ็ญธรรมของท่าน ท่านตั้งสัจจะปฏิญาณอย่างเที่ยงตรง มาพูดแนวนี้นะ และประการที่สามมายังพูดว่า ตอนค่ำราศีอยู่ที่ไหน อาตมาบอกว่าค่ำเนี่ย คือภาวะแห่งความมืด พอค่ำแล้วมันต้องมืดใช่ไหม มืดนั่นคือหมายถึงว่า ใกล้จะตาย ใกล้จะดับ รูปแตกนามนามดับ อาตมาก็ยกตัวอย่างเป็นบุคลาธิฐานว่าก่อนที่พระพุทธเจ้าจะดับขันธปรินิพพานเนี่ย ท่านคิดว่าจะเอาธรรมะข้อไหนแนวใดมามามาสอนเวนยสัตว์ ท่านก็พิจารณาว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ อย่าได้ประมาท เนี่ยไม่ประมาทนี่คือคำสอนที่พระองค์ทรงฝากไว้ในขณะที่จะ ล่วงลับดับขันธ์ไป ใช่ไหม เนี่ยโยมช่วยจำไว้ด้วยว่าอาตมาพูดอย่างนี้นะ ว่าถ้าคำมืดก็คือว่านั่นแหละ คือมันจะดับ แล้วก็พูดไปยาวเลยหลายๆเรื่องแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ไปทบทวนดูว่าเอ๊ะเราจะทำยังไง ให้ชีวิตเรานี่จะได้ไม่ เกิดผลร้ายต่อ กายตนเองจิตตนเองอารมณ์ตนเองหรือสิ่งนั้นนู่นนี่ที่เราเกี่ยวข้องอยู่ แล้วก็พูดชื่นชมยกย่องว่าเราต้องเอาเภสัชของพระพุทธเจ้าหรือโอสถของพระพุทธเจ้ามาใช้ให้มากๆถ้าเราไม่มี ธรรมะเลยไม่สนใจธรรมะเลยเหมือนเรามีกาว กาวตราช้าง เข้มข้นมากและจำนวนมากมาย <laughs> หมายความว่า กาวตราช้างเนี่ยแตะอะไรติดหมด นั้นคนไม่สนใจธรรมะเลยเห็นอะไรเกิดกิเลสหมด เกิดเชื้อโรคหมดได้ยินอะไรเกิดเชื้อโรคหมดนั่นนู่นนี่เกิดเชื้อโรคหมดเลย พูดทำนองนี้นะ โดยโดยสรุปมันก็พูดหลายเรื่องแหละ นั่นก็ขอ ให้ พระคุณเจ้าและสามเณรญาติโยมได้ นำไปคิดใคร่ครวญดูโดยเหตุผลที่ชี้แจงมานี้ฟังแล้วอย่าเพิ่งเชื่อแต่ลองนำไปปฏิบัติดูสิ ว่าถ้าได้ผลแล้วก็ปฏิบัติต่อไปนั่นแหละถูกต้องแล้วอะไรอะไรที่เราเกี่ยวข้องแล้วมันไม่ค่อยมีปัญหาเพิ่มแต่ปัญหามันลดนั่นแหละถูกแล้ว ด้วยคุณธรรมความดี <coughs> ที่ร่วมกัน สนทนาธรรมฟังธรรมกันในช่วงบ่าย จงเป็นพลวะปัจจัยให้เราท่านทั้งหลายธัมมังจเรสุจริตัง จงรู้ธรรมจงประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมให้สุจริตแก่สติปัญญาพละกำลังของตนของตนด้วยเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ